เอาเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม โอ้บ่ได้พบพ้อกันโดนครับ มื้อหนึ่ง <laughs> สองมื้อ มื้อนี้กับข้าวหลายแฮงนะครับ กับข้าวซื้อทั้งเบิดเลยครับ สิกินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ สิมีป่นแมงดาเนี่ยครับ ป่นแมงดานะครับ อันนี้น้ำพริกหนุ่มนะครับ กินกับแคบหมู ไปซื้อน้ำพริกหนุ่มแมงดาพอดี อันนี้แจ่วไส้หมูดอกนี่ครับ ซื้อไส้หมูกับคอหมูย่างนี่ มาอีกประมาณ ซื้อมาประมาณ 80 บาทครับ อันนี้เป็นปิ้งตับไก่ แล้วก็แคบหมู กินกับอันนี้ อันนี้หมกปีครับ หมกปี หมกปีใส่ไก่นะครับ แม่ลูกอ่อนเพิ่นมักหมกปี อันนี้ก็สิเป็นลวกผักเนาะ มาครับ มากินนำกัน สวยเลย หิวข้าวแล้วนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเปิดพาข้าวกินนำกันนะครับ กินเพื่อเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผัก
ใส่นี่ก็ได้
อยู่ไกลเพิ่น อยู่ไกลเพิ่น อยู่ไกล เห็นบ่เนาะ ญาติพี่น้องบ่ได้กินนำ นี่ครับ อันนี้เป็นไส้หมู แซ่บๆ
ไอ้ข้าวหมูย่าง
นี่วะ
แม่น แม่น
ข้าวหมูย่าง เออ นี่กินเนี่ย
ถือคน
มื้อนี้มีลูกชิ้นปลามาขาย มันจะยำลูกชิ้นปลาไหม เสียดายแฮงแซวเราอยู่ โอ้ย
ที่อ้าย
เออ เจ้าก็มายามจังซี่เนาะ ยามข่อยเฮ็ดงานกลางคืน เราบอกว่าเราอยู่ตลาดนัดครับ ลูกชิ้นปลาเจ้านี่ โดนเราเห็นเราเทื่อ
ตลาดไหน
นัดซีเค
เหรอ
วันหยุด
ทุกเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ ชิมป่นมาครับ ป่นแมงดา ป่นปลาทู ป่นปลาทูใส่แมงดา โอ้ ขอบใจเลย คุยเลย
คุยแล้วนี่ย่อยใส่ตาคน
ตอนนี้ลูกคามือครับ กินนมไปพร้อม น้ำพริกหนุ่ม กับแคบหมู พริกหนุ่มแมงดา
นอนดีๆ เลย
จักแมงดาแท้ แมงดาปลอมครับ แต่แมงดาแท้เนี่ย โอ้ คัก
ไม่กินไม่เอาไปวาง
แม่หมู
ไม่เอา พี่จะเอาไปวางนะ
แม่ไปวางเหรอ
เขาก็ร้องออกมาแบบนี้นะคะ มีอะไรหรือเปล่า
ระหว่างที่เราทำพิธีแบบนี้ เราจะเรียกภูตผีให้ออกมานะ แต่ก็เป็นไปได้ การผีเข้า
โอ้ย ขอโทษหลายๆ ครับ บ่ได้ปิดทีวี ขอโทษแฮงๆ ขยับก็บ่ได้ เดี๋ยวนะครับเด้อ ปิดทีวีให้ก่อน
หนูปวดตรงไหนเหรอคะ
ไม่ได้ปวดนะคะ แต่รู้สึกเหมือนตัวมันจะขาด
มาครับ มาต่อครับ กินต่อ แซ่บๆ
น้ำมันสดว่ะ
บ่ ของมันแซ่บ
ตกนะ
ใช่ปะ
กินให้หมดสิลูก กินให้หมดพี่กับ แม่เอาไปวางดิ ได้ลงเลยอ่ะ โอ้ย แม่เอาพี่กับไปวางดีกว่า
มาเนี่ยข้าวข้าวมาเนี่ยข้าวมาเนี่ย
มานี่มาอยู่กับมาอยู่ตรงนี้มาเร็วๆแม่กินอีกสามคำเด้อโอเคไหมโอเคนะครับนะครับนะครับดึงอืมนั่นแหละลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเด้อ
อืม
อืมรอแป๊บนึง
เป็นผ้าเข่าเนาะอยากให้พี่ให้น้องได้กินน้ำเลยเป็นผ้าเข่าขอโทษขออภัยเกิดเสียงทีวีดังนะครับต้องขอโทษได้หลาย เอาอยู่บ่แคบหมู
เขาเจ้าหมกคือบ่แหล่ อยากหู
พระเจ้าล่างปี ตามแรงของเงา
มันยังไม่เคล็ดลับ
เพราะว่าไอ้บ่มักไอ้มักแหล่ๆ ต้องแซ่บ
ว่าเฮ็ดมันก็แหล่นะ แต่เฮ็ดขายเนาะ มันแหล่มันก็บ่เป็นตากินแล้วเว้ย
ไอ้ว่าเป็นตะกิน
อยากจะผู้มัก
เว้าเรื่องหมกปีครับ จากคลิปที่เห็นนะครับ เข้าไปเบิ่งได้ครับ คลิปหมกปี หมกปีผมใส่หมูสามชั้นโอ้อย่างแซ่บเลย โอเคครับ มันก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ฟ้าวๆมันจะไป พิถีพิถันหยังมันมากมายนะครับ แต่ว่าเรื่องการกินการอยู่ก็คือมันก็ต้องแบบ ให้มันเข้ากันนะครับ พิถีพิถันหม้องนี้มากกว่า ครับ แซ่บตัวละ โอ้
ผักยังวะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ส่งท้ายด้วย ฝากให้กำลังใจทุกคนนะครับ ที่สู้ชีวิตอยู่นะครับ ผมก็ยืนยันคำเก่าครับ ลองมองคนที่ยังบ่มีกินบ่มีใช้ บ่มีที่อยู่นะครับ บางคนนะครับ บ่มีโอกาสแม้กระทั่งได้มานั่งเบิ่ง YouTube แบบนี้ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้สู้ชีวิตต่อไปครับตราบใดที่เรายังมีข้าวกินอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ครัวจิ๊ดลิ๊ดลาไปก่อนครับเป็นครอบครัววิถีชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะไปเฮ็ดงานแล้วล่ะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ